Elephant Retirement ภูเก็ตค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tontaey Story โอ้โห คลิปนี้พูดเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะต้องถ่ายเองทั้ง vlog เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตกันจ้าแต่จะเป็นภูเก็ตในมุมใหม่ๆ ที่เชื่อว่าอาจจะไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆนั่นก็คือจะพาทุกคนไปเที่ยวแคมป์ช้างซึ่งเป็นแคมป์ช้างของพี่ตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีไปที่พักที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นที่พักโฮสเทลที่มีชื่อว่าดอกดิน และเบี้ยใบ้รายทางตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า แต่ตอนนี้ต้องไปทำงานก่อนนะคะ <laughs> เย็นนี้เจอกันทุกคน สวัสดีค่ะ เปิดวาร์ปมาวันที่ 2 เลยนะคะ เพราะว่าวันแรกดับไปเลยค่ะ ทุกคนคะแบตหมดดับไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยจ้า เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนกูพูดผิดนะคะ Elephant Retirement Phuket ค่ะ ก็เป็นแคมป์ช้างของรุ่นพี่เตยนะคะ ซึ่งแคมป์ช้างนี้แตกต่างจากแคมป์ช้างทั่วไปมาก เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของที่เนี่ยคือปกติเราเนี่ยเราจะไปแคมป์ช้างเพื่อไปหาความสุขของตัวเองใช่ปะแต่ no จ้าที่เนี่ยเราจะต้องเอาความสุขอะมามอบให้น้องช้าง ซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพาไปดูเนี่ยมันจะเป็นคอร์สที่แบบว่าวิธีการให้อาหารวิธีการ ทำสปาที่สำคัญเนี่ยก็จะมีแบบที่มันเป็นไฮไลท์ก็คือการพอกโคลนเมื่อกี้ก็ได้คุยกับพี่เจ้าของมาว่าเฮ้ยการพอกโคลนเนี่ย มันแบบยังไงก็คือว่าน้องช้างเนี่ยเขาไม่มีแบบว่ารูขุมขนเหมือนเราเขาจะร้อนมากแล้วยิ่งช่วงเนี้ยเป็นหน้าร้อนใช่ไหมการพอกโคลนให้เขาเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้เขามีความสุขสนนราคานะคะคอร์สนี้นะคะ ในราคา 2,600 บาท ก็คือเป็นราคาครึ่งวันนะคะ เป็นคอร์สแบบเขาก็จะเตรียมทุกอย่างให้เลยนะที่แคมป์เนี่ยเตรียมอุปกรณ์เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้แต่เราก็จะต้องมาทำเอง มาประกอบอาหารเอง มาพอกโคลนเอง มาตำสมุนไพรเอง มาทำสปาเอง เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า สำหรับทริปนี้นะคะก็มีเพื่อนๆนะคะ2 channel นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็น channel ของ นอนแอนสไตล์และอีกด้านหนึ่งนะคะจะเป็น channel ของเจนนี่เมอร์มี่นะคะ และอีก channel หนึ่งอะค่ะ
อาม่า Channel
<laughs> นะคะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
อำนวยความสะดวกให้ช้างด้วยการเด็ดแบ่งให้พอดีคำ
มึงของช้างนะ
ฮะ เอา ชิมหน่อยแบ่งๆกัน
ก็มาบิกล้วยให้น้องช้างทีละคำ
อืม <chuckles> อือ นี่ เพื่อนเพื่อนดูแบบถนัดมากเพื่อนดูแบบคล่องอ่ะมาบ่อยหรือเปล่าคะ
มาบ่อย
<chuckles>
หั่นสับปะรดนะคะ
ทะมัดทะแมงมากค่ะ
ตัวนี้ชื่อน้องพิงกี้จ้า อีกตัวหนึ่งชื่ออเดลนะจ๊ะ อเดล เจ้านิว ไป เบาๆเบาๆอ่ะ ค่อยๆค่อยๆแล้วทำไมคายพิงกี้ ทำไมคาย ค่อยๆกิน คายทำไมอ่ะ ทำไมมัน
ไม่เอาสับปะรด เออไม่เอาสับปะรดหรือเปล่า
ลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปทำสปาให้น้องช้างกันจ้า
ใบพลู
ขมิ้นสด
ขมิ้นสด
กระชายตะไคร้
ค่ะ
แล้วก็น้ำต้มตะไคร้
กระชาย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำต้มตะไคร้นะคะ
น้ำต้มตะไคร้
อันนี้ก็คือใช้ทำอะไรนะคะ
ทาเป็นทายาทาช้างทาขนทาเล็บ
ค่ะ
ทาหาง
หาง
อืม
จ้ะบำรุงผิวช้าง
แล้วก็ผิว
ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการทำสปาให้น้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สูตรหางขนเล็บผิวสวย
อืม
คืออะไร
ยังไงคะ
ไม่มือ
มีเครื่องปั่นไหมคะ ใบพลูตำยังไงให้มันละเอียดเหรอคะ
ต้องหั่นค่ะเริ่มแรกต้องที่หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ
ผิด ผิดที่คนผลิตตอนแรกเลย
กูก็ว่ามันจะละเอียดได้ยังไงวะ มันต้องใช้เครื่องปั่นแล้วล่ะ
ผิดที่คนผลิตตอนแรกเลย
อะไร
ตอนนี้นะคะเรากำลังพอกโคลนให้น้องอยู่อย่างที่ว่า ก็คือพี่ยุ้ยบอกว่าเป็นพี่เจ้าของนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนอะที่แบบผิวมันเด้งๆอะก็คือแสดงว่าเขาอะชุ่มชื่น แต่ว่าตัวเนี้ยมีความแห้งกร้านนิดนึง ดังนั้นนะคะ เราจะต้องลงโคลนให้น้องแบบหนักๆหน่อยนะคะ
อืม
ซึ่งโคลนนี้ก็คือจากส่วนผสมเมื่อกี้ที่เราถ่ายไป จริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหม แล้วก็พอกไปค่ะให้ครบตัว1วันพอดีถ้วน
นี่เราจะพอกันถึง3 ทุ่มปะเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำเลย วิธีทางลัด นี่ดูสิ อุ๊ย น้องตดปะ <laughs> ดังพืชตด <laughs> ตด ช้างตดว่ะ บุญบาปเกิดมาเคยเจอแล้ว ตอนนี้นะคะเราจบกิจกรรมที่แคมป์ช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินข้าวกลางวันกัน และก็จะเปลี่ยนที่พักค่ะ ไปที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นของรุ่นน้องอีกเช่นกันก็คือเป็นทริปญาติมิตร <laughs> เดี๋ยวยังไงที่พักจะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันจ้า ไปสาวๆกินข้าว
อ๋อใน Instagram ใช่ไหม Instagram ไม่ขึ้นว่ะ ใช่
และตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กันหน้าที่พักที่มีชื่อว่า นี่เลย ดอกดินค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้ามาดูข้างในกันนะ
ชแวง นี่เจอกับน้องป้อม
แม่บ้านค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นเจ้าของนะคะนี่
รู้ความจริงหมดเลยจริงๆไม่ใช่เจ้าของแม่บ้านค่ะ
<laughs> น่ารักมาก ดูสิ มูจิมากก็คือว่าเนี่ยก็คือเหมาเลย
ใช่คือที่นอนนี้คุณภาพมูจิเลยนะคะ เราเลือกคุณภาพแบบมูจิอยากให้ในกล้องอาจจะไม่เห็นอยากให้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง นี่
นี่
คือเป็นชุดเครื่องนอนที่ออกแบบมาเรียบก็สวยยับก็สวย ก็คือบางทีเรานอนไปแล้วลืมถ่ายรูปตอนยับมันก็ยังสวยอยู่นะคะ
ค่ะ แสดงว่าคิดแล้วว่าจะต้องมีการถ่ายรูปเกิดขึ้น
ถูกต้องทุกมุมต้องถ่ายรูปได้
<laughs> น่ารักมากกว้างมาก
มากกว่านั้นนะคะคุณ ค่ะ
ค่ะค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะปอม
ตอนนี้นะคะเริ่มต้นที่ 1,500 บาท
อ่า
มา2 คน 1,500 คนที่3คนที่6คนละ500
ค่ะ โอเคนะคะเธอเฉลี่ยกันตกคนละ500กว่าบาทแต่เธอได้ที่พักขนาดเนี้ยดูดิ กว้างขวางมากเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยแบบไป Airbnb
ใช่
ที่ไหนจ้าที่ไหนจ้าพูดชื่ออีกทีจ้า
ที่นี่คือดอกดิน Family ค่ะเพิ่งเปิดมาแค่1 ปีรับลูกค้ามาแค่2กลุ่มค่ะ เพราะว่าเจอโควิดไง
เออนะคะ
ไม่มีเงินเลย
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องกันได้นะคะที่พักคุ้มมากๆเลยดูสิอีกรอบหนึ่งหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะเรากำลังจะเดินทางไปกันที่แหลมพรหมเทพจ้าคนเยอะมากคนทั้งภูเก็ตมากองอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ตกกันหน่อยสาวๆ และตอนนี้นะคะเรามากินอาหารทะเลกันที่หาดไหลวะ
ราวัยค่ะราวัย
<laughs> เราไว้นะคะซึ่งที่นี่ก็คือแบบอึกกระทึกครึกโครมแล้วก็แบบแปลกหูแปลกตามาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะมีการแบบว่าให้ไปซื้ออาหารที่มุมนู้นนะคะนี่ มุมนั้นน่ะ เออแล้วก็จะนำมาปรุงอาหารอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาคิดเงินยังไงนะ
ก็คือเขาจะคิดค่าทำอาหารนะคะก็คือกิโลละ100 บาทแล้วก็ถ้าครึ่งกิโลก็คือ75 บาทจ้า
เออก็คือคุ้มกว่านะเราก็ได้ดูเลยว่าแบบเออเราจะกินกี่โลกี่โลแล้วก็สดไหมไม่สดไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดีนะเป็นเปิดประสบการณ์
ใช่ใช่วุ่นวายดี
ไม่เคยเจอเออวุ่นวายดีโคมมากเลยงวยหมดนะคะ
<chuckles>
<laughs> จ้ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า
เช้าวันที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะแพนคือที่ไหนบ้างคะทุกคน
นึกว่าเอาใหม่กู นึกว่าเอาใหม่
ไม่กูเอาเลยเอาอย่างนี้เลยอะ วันนี้แพนคือที่ไหนบ้างคะ มาเร็วมาพูดสิ
วันนี้ ก็คือชุดวันนี้นะคะก็รู้เลยว่าทำบุญแน่นะคะ
ธีมสีขาวลูกคุณหนูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วดังนั้นค่ะเราจะไปเที่ยวในตัวเมืองกันนะคะแล้วก็จะไปวัดฉลองแล้วก็อาจจะไปเบี้ยบ้ายลายทางตามหาดตามอะไรบ้างสำหรับเมื่อคืนก็คือภาพตัดไปเลยทุกคนใช่ไหมคะคุณเจนนี่สนุกไหมคะ
ดีอ่ะ
ดีนะคะ ค่ะนะคะนอนตี 4สวัสดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีที่เที่ยวอะไรที่น่าสนใจและสวยงามถ่ายรูปได้อะไรแบบไหนบ้างนะจ๊ะ และตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะแล้วก็ให้แนนลงไปคนเดียว แต่ว่าไม่ใช่อะไรนะคือเราก็นั่งไหว้อยู่ในรถใช่ไหมคะ เราก็ การทำบุญมันอยู่ที่ใจอะเนาะ สำหรับคาเฟ่ร้านแรกของเรานะคะนี่เลย เสื่อผืนหมอนใบนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศชิลไหมคะคุณเจนนี่
ชิลค่ะ จี
ก็จะอยู่ริมเลอย่างนี้ รีวิวภูเก็ตสั้นๆหน่อยค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ
ร้อน ค่ะ
และเรามาต่อกันที่คาเฟ่ที่2คาเฟ่นี้มีชื่อว่า
พุดดิ้ง
ลูพุดเดิ้ล พุดดิ้งแอนด์คาเฟ่นะคะก็คือเป็นตัวท็อปนะคาเฟ่เนี้ยที่ตัวเมืองภูเก็ตนะคะก็คือว่าแอร์เย็นราคาสมเหตุสมผลนะคะแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ
และตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่สุดท้ายของวันนี้นะคะนั่นก็คือละมนคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่สวยมากแล้ววันนี้มาก็คือคนน้อยมากคือ happy มากเป็นคาเฟ่ที่แบบว่า นี่นะคะ <laughs> เป็นคาเฟ่ที่แบบสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย สาวๆที่ดู vlog นี้นะคะสนใจแนะนำมากๆเลยนะพนักงานบริการดีมากเดี๋ยวเรา insert ภาพบรรยากาศร้านและรูปที่ได้จากร้านนี้ให้ดูกันนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ครบรสมากๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เตยรู้สึกได้พักสมองจากการงาน จากเรื่องเครียดๆในชีวิตประจำวันได้ ณ วันที่ตัดคลิปเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังล็อกดาวน์กัน สถานการณ์รอบตัวก็พาให้เราหดหู่ อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ แต่การได้มานั่งดูวิดีโอที่เราได้ไปเที่ยว ได้หัวเราะ ได้สนุกอย่างเต็มที่ ก็เป็นอะไรที่ฮีลใจได้ดีมากๆเลยเหมือนกันเนาะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะและถ้าเกิดว่าสถานการณ์กลับมาปกติเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมออกไปเที่ยวไปชาร์จพลังให้กับชีวิตกันนะ